พระสมเด็จเล็บมือ หลวงพ่อผ่อง วัดคูหาสวรรค์ หลวงพ่อผ่อง นับเป็นสุดยอด พระเกจิอาจารย์ยุคเก่ารูปหนึ่ง ในย่านฝั่งธนบุรี ทั้งยังเป็นสหธรรมิก ที่สนิทชิดเชื้อกับ หลวงปู่ชู วัดนาคปลก เพราะเป็นศิษย์สืบทอด พุทธาคม จากหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังเช่นกัน ประการสำคัญ ท่านยังเป็นหนึ่งในสาม พระเกจิอาจารย์ของฝั่งธนบุรี ที่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ห้า ให้ความเคารพนับถือ และเป็นพระเถระหนึ่งในสี่รูป ที่ได้รับพัดงาสาร สมัยรัชกาลที่ห้า อันประกอบด้วย หลวงปู่เอี่ยมวัดหนัง พระสังวราชุ่ม วัดราชสิทธิ์หรือวัดพลับ หลวงพ่อผ่อง วัดคูหาสวรรค์ และหลวงปู่ปั้น วัดสะพานสูง หลวงพ่อผ่อง เป็นพระเกจิที่มั่นคง ในพระบวรพุทธศาสนา เมื่อมาปกครองวัดคูหาสวรรค์ ได้ทำการบูรณะปฏิสังขรณ์ถาวรวัตถุต่างๆ เช่นพระอุโบสถ กุฏิสงฆ์ หอสวดมนต์ พระประธานในพระอุโบสถ และศาลาสีหน้า ที่ชำรุดทรุดโทรม สร้างเสริมเสนาสนะต่างๆ จนวัดเจริญรุ่งเรืองดังที่ปรากฏอยู่ เป็นที่ศรัทธาเลื่อมใสแก่สาธุชนเป็นอย่างมาก นอกจากนี้ ท่านยังเป็นพระที่รักสมถะ ถือสันโดษ และใฝ่ใจในทางวิปัสสนาธุระ มาตั้งแต่แรกอุปสมบท จนเกิดความชำนาญแตกฉาน ท่านมีอัธยาศัยเยือกเย็น อ่อนโยน ชอบช่วยเหลือผู้ตกทุกข์ได้ยาก โดยเฉพาะด้านการรักษาโรค กล่าวกันว่า น้ำมนต์ของท่านศักดิ์สิทธิ์ยิ่งนัก จะเป็นผีหรือเจ้าเขาเข้าสิง ก็ฉายไล่ได้ดี หรือในทางแคล้วคลาด เมตตามหานิยม และอยู่ยงคงกระพันชาตรีก็เป็นเลิศ วัตถุมงคลของท่าน ที่สร้างแจกในยุคแรกๆ จะเป็นประเภท ตะกรุดและผ้ายัน ซึ่งปัจจุบันหายากยิ่งนัก สำหรับวัตถุมงคลยอดนิยม และถือได้ว่าเป็นเจ้าตำรับก็คือ พระสมเด็จเล็บมือ ลักษณะเป็นพระเนื้อผงสีขาวนวล ละเอียดแห้ง มีกรอบพิมพ์คล้ายครอบแก้ว หรือปลายนิ้วมือ ด้านหน้าเป็นองค์พระปฏิมากร ประทับนั่ง แสดงปางขัดสมาธิเพชร เหนืออาสนะฐานเขียง โดยท่านสร้างด้วยกันสองรุ่นคือ รุ่นแรกสร้างประมาณปีพศ สองพันสี่ร้อยห้าสิบเจ็ด ด้านหลังจะเป็นหลังนูนเรียบ ไม่ปรากฏลวดลาย หรืออักขระเลขยันต์ใดๆ ส่วนรุ่นสอง สร้างประมาณปีพศ สองพันสี่ร้อยหกสิบสี่ ด้านหลังจะปรากฏอุณาโลมประทับอยู่ จำนวนสร้างทั้งสองรุ่นนั้น น่าจะไม่เกิน ห้าพัน องค์ พระสมเด็จเล็บมือหลวงพ่อผ่อง มีพุทธคุณเป็นเลิศ ปรากฏทางด้านเมตตามหานิยม และค้าขายร่ำรวย นับเป็นพระเนื้อผงก่อนปี สองพันห้าร้อย ที่เข้มขลังด้วยพุทธาคม น่าสะสมพิมพ์หนึ่ง แต่ด้วยจำนวนการสร้างไม่มากนัก และโดยส่วนใหญ่ จะอยู่ในครอบครองของชาวฝั่งธนบุรี โดยเฉพาะชาวภาษีเจริญ และใกล้เคียง ซึ่งต่างหวงแหนยิ่งนัก